ทุกคนต้องการเป็นคนเก่ง ก็ต้องฟังให้ได้ ฟังให้เป็น คุณครูพูดก็ต้องฟังใครใครพูดก็ต้องฟังนั้นแหละ เป็นนักฟังที่ดีจะเป็นคนเก่ง ฟังให้ดีจะเกิดปัญญา หยุดห้ามพูด ยังหยุดไม่ได้เหรอ ห้ามพูดเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนะครับ มีหน้าที่สูดหายใจด้วยตัวเอง เราเรียกว่าสมาธิยืนทำสมาธิก็ได้นั่งทำก็ได้นอนทำก็ได้สมาธิมันแปลว่านิ่ง ยืนนิ่งนั่งนิ่งนอนนิ่งให้เป็น ควบคุมลมหายใจเข้าออกทุกคนจะมาจะมีสมาธิดีเมื่อมีสมาธิแล้วจะเป็นคนที่เรียนหนังสือดีเรียนหนังสือเก่งเป็นที่รักของคุณครูของทุกคน ต้องการให้คุณครูรักไหมล่ะ หรืออยากแต่จะให้คุณครูรักเรา มันจะได้ยังไงล่ะ เรานักเรียนต้องรักคุณครูคุณครูเขารักเราอยู่แล้วแหละคุณครูเนี่ยมีหน้าที่ดูแล ความปลอดภัยให้ความรู้ให้ระเบียบให้วินัยจะเป็นพลเมืองดีเพราะฉะนั้นต้องเชื่อฟังคุณครู ไปถึงบ้านก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอากงอาม่า มาที่วัดวารามก็เชื่อเชื่อฟังพระสงฆ์ เห็นไหมเราช่วยกันต้องการที่ให้หนูทุกคนเจริญเติบโตและเป็นคนดีและมีความสามารถสูง เพราะฉะนั้น ต้องรู้จักฟังเงียบให้ได้ สูดหายใจเข้าไปอีกทีหนึ่งขอแถมอีกหนึ่งนาทีขอแถมนะครับ ถามว่า เบาหัว เบาตัว หายใจโล่งไหมครับไม่ต้องพูดไม่ต้องตอบ ใช้ความนึกความคิดใช้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว นี่แหละคือ พลังงานบริสุทธิ์จากลุงหงอก มันเข้ามาถึงตัวของทุกผู้คนเข้ามายังร่างกายทั้งหมด เข้าไปยังเนื้อเยื่อเข้าไปยังเซลล์ เข้าไปยัง ดี เอ็น เอ เข้าไปยัง อาร์ เอ็น เอ ภาษาเหล่านี้เมื่อเวลาหนูโตแล้วจะได้เรียนหนังสือพวกนี้ อาร์ เอ็น เอ ไปถึงพวกฮอร์โมนหนูกำลังเจริญเติบโตฮอร์โมนเพศฮอร์โมนเพศหญิงเพศชาย ไปถึงเอนไซม์ไปถึงระบบย่อยอาหารทั้งหมด แล้วก็ไปถึงยีน คนไหนได้รับพลังงานนี้อย่างมากๆเนี่ยครับก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีความฉลาดฉกาจฉกรรจ์มากเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีระดับ genius genius แปลว่าอัจฉริยะนะครับ ทุกคน ลุงหงอกก็ตั้งเป้าปรารถนา พระสงฆ์พระคุณเจ้าพระมหาชัยชุมพล ท่านก็ตั้งเป้าปรารถนาเหมือนกันคุณครูทุกคนก็เหมือนกัน อยากให้ทุกคนมีปัญญาในระดับ genius ประจำจังหวัดนครปฐมเพราะฉะนั้นจึงมีระเบียบมีวินัย มีการพูดจากันให้ถูกให้เข้าใจ โอเคนะ